เลขาปปช.เผยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เคยแนบคำสั่งศาลฐานะผู้จัดการมรดกหุ้น ITV ตอนยื่นทรัพย์สินก่อนหน้านี้จากกรณีนายนิวัติชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เปิดเผยล่าสุดวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เผยว่าเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเคยยื่นบัญชีทรัพย์สินเพิ่มปี 62 มีคำสั่งศาลแนบมาเป็นผู้จัดการมรดกหุ้น ITV ซึ่งกำลังเร่งหาต้นขั้วเพื่อยืนยันหลังศาลไม่ได้เก็บไว้ ทางด้านนายนิวัติชัยเกษมมงคลเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อปี 2562 แล้วพบว่ากรณีการถือหุ้น ITV นายพิธาแนบเอกสารคำสั่งศาลว่าเป็นผู้จัดการมรดกมาด้วย ซึ่งเป็นเอกสารประมาณปี 50 กว่าๆทั้งนี้จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนโดยขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเอกสารกับทางศาลแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบว่ามีสถานะอื่นด้วยหรือไม่ส่วนการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหลังพ้นตำแหน่งสสตอนนี้นายพิธายังไม่ได้มีการยื่นมาให้กับปปช.ยังคงเหลือรอบเวลายื่นได้ถึงวันที่ 18 มิถุนายน เมื่อถามว่าคำสั่งศาลดังกล่าวนั้นมีน้ำหนักหรือไม่ว่านายพิธาเป็นผู้จัดการมรดกโดยศาลสั่ง ไม่ได้เป็นผู้ที่ตั้งใจจะถือหุ้นมาตั้งแต่ต้นเลขาธิการปปช.กล่าวว่าเรื่องเจตนาก็ต้องไปดูกันแต่ทรัพย์สินที่เขายื่นมาไม่ว่าจะยื่นในนามส่วนตัวหรือในนามผู้จัดการมรดกเขาก็ยื่นมา และเป็นการยื่นตามกฎหมายปปช.ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามการเป็นสส ซึ่งตามกฎหมายปปช.เมื่อเขายื่นมาเราก็จะตรวจสอบตามประเด็นที่เขายื่น ส่วนจะเป็นผู้จัดการมรดกจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมตามที่เขาได้ชี้แจงไว้ ส่วนจะเปิดเผยข้อมูลนี้ในการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินคราวนายพิธาพ้นจากตำแหน่งสสหรือไม่ปปช.กำลังพิจารณาอยู่แต่ยืนยันว่าปปช.พร้อมให้ข้อมูล หากกกต.ข้อมูลหลักฐานส่วนนี้เข้ามาเพราะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณชนอยู่แล้วนายพิธายื่นข้อมูลต่อปปช.กว่า 4 ปีแล้ว เหตุใดยังสอบทานเอกสารกับศาลไม่แล้วเสร็จเลขาปปช.กล่าวว่าตอนนี้เอกสารที่ตรวจสอบกับศาลทางศาลบอกว่าไม่ได้เก็บเอาไว้แล้ว เราต้องพยายามหาเอกสารตัวนี้มาเพื่อยืนยันว่าเป็นเอกสารที่ศาลรับรองถูกต้องใช่หรือไม่ ทั้งนี้เอกสารที่ผู้ยื่นมาทุกอย่างปปช.จะต้องมีการตรวจสอบซ้ำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เท่าที่รีเช็คไปต่างก็ยังอาจจะหาไม่เจอเพราะว่ามันนานแล้ว